และกราบงามงามแฟนผู้ฟังทุกทุกท่าน ที่เชียร์น้องอยู่คือเก่า และเจ๊เจ็บมาบอกข่าวขอแรงใจจากตาเชียร์เอาไว้แน่หนึ่งคน และตราบใดฟ้ายังแจ้งสว่างดอกสดใส ขอแรงเชียร์แรงใจ อย่าสุนี เลยเด้อ จ้า กราบสวัสดีค่ะพี่น้องเบิดสุขุสุขเด้อค่ะเด้อเด้อวันนี้นะจะเข้าป่าไปหากลจิโป่มซะก่อนนะคะ อิหยังเจ้าเอิ้นหยัง ฮะ มันก็สิเข้าป่าก่อนพี่น้องเอ้ย สิเลาะป่านะคะกับ พวกเจสี กับพี่อ้ายนะคะวันนี้ อิหยัง ไปสิอืดโถย
ญาติกันกิน
เฮ้ยลมโดยโบกโบยบินเอาไม่ง่าย
แซ่บแซ่บมันคือได้ตัวนี้
แม่นหยัง
หาบค้อนไปทางใดเนาะ
ไปหากลจิโปม
โอ้ย คืออยู่บ่นี่สิได้พอเทียบอยู่บ่
ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นแหละนะ
อะโธ
ไปเข้าวงเก้าห้ารถเนาะปะจีเนาะ
อืมอันนี้แนวใส่บ่
มันยังมีอยู่นะ
เออเนื้อไส้นี่นี่นี่
โคตรโคมันสิบ่ได้เป็นพัน
บ่เอาหลายดอกค่ะนี่เอาซ้ำ
มันสิบ่ได้พันโตผู้บ่
ห่วย เกินได้นี่เต็มนี่นะ
นี่ไปทางพี่แจ๊ค
ไป
นี่
เขาว่างน้ำค้ำโลก
ไป ติดตามกันพี่น้อง
มองดอน สมบัติ
โกนพี่ไอ้โกน
เขาสิบ่ด่าบ่น่ะสาว
ไผสิด่า
เอาคันคันคู่น้องเขา
โอ้ย เฮาก็โกนเฮาก็ทมไว้ตัวเนาะ
ถือมาหยังสะเจ้าน่ะเสียมน่ะไม่ยัง
โอ้ยให้ไปอ้ายลองโกนเบิ่ง
แม่นบ่เจ้าว่าหั่นนะ
อืม เออ
อืม เลิกๆนะสาว เจ้าก้นบ่ไหวดอก
นั่นเห็นบ่
เอามาเสียมน่ะ
พี่อ้ายแล้วยันกูเมื่อย
อืมบ่แน่ใจ
บ่เลิกซ้ำ
อ่าเถอะ
แม่นอ้วนนะสาว
เอาเอาพี่อ้าย
คือดำที่ลีอยู่
ดำคีรี
เอา
อิหยังคือโป่งเธอได้ไปตองนะ
อาทมแม่พี่อ้ายเขายันเขาให้น่ะ
เว้ยนี่เด้เฮ้ยกล้วยดึงมาพุดนะ
ขอยันเขาให้
บ่ให้ดอก อาทมไว้ นั่นบ่เห็นบ่ ป้าคำบ่อยากโกนกะ เข้าป่า
โอ้ยหนักกระเป๋า
ป้าป้ามาเปล่านะ
โอ้ย
อย่าเลิกได้ล่ะ อย่าเลิกนะ
แต่ก้ามึงกับมืออันเชียนกุดจิเล่าเป็นบุษี
โอ้ยไปกินแล้วที่หนึ่งเอ้ย
อืม ยามแกจิเล่ามันออกไข่เนาะเฮ้ยเนาะ
วันนี้แหละที่หนึ่ง
สอดสองสอดสาม
ตัวเมียอีกแล้วจ้ะ
แม่นางอืม ตัวเมียนะคะ ไป ได้สองตัวแล้วจ้า
ตรงนี้ไข่ไข่บักน้อยนะสาว
เออ
คันฮอสลีบ
ซื้อเนี่ยใครฮอสลิ
นางเก็บโซลีนางว่าอีตั้งมากมายเราไม่ยอมเรียกกัน
เฮ้ยไข่อีหยังนี่นะ ฮะ ไข่อีหยังนะ โอ้
มันมีห้าง
ใส่เฮ้ย หางนกโกดไปจัก
เออห้องนกโกด
อุ้ย
มันสิมีบ่มันสิอยู่บ่
อยู่แล้วมันไข่มันตกกระจายก็
หลายอุดมสมบูรณ์เลยเนาะ
เรียกเข้ามานะมันประจักนะเฮ้ย
อุดมสมบูรณ์นะ อยู่ใน อยู่ในต้น อยู่ในหน้าบ้านนั่นนะ ต้นคูดนั่นห้างเป็นอะไรห้าง ห้างนกฮะ เป็นสีผุนตา
อืม ต้นตาลคู่
ต้นตาลคู่ ผัวเมีย
ต้นตาลมันก็ยังมีคู่
และหนูแหละบอกเบิ่งละ
และหนูล่ะจะคู่กับใคร
กดคำคมไปคุจิรอดู
เสียบจุบอยู่นะสาว
คำคมไปคุจิรอ
ว่าจังไดล่ะกูคือบ่มีคำคมบ่
อย่าไปเกี่ยวกับคุจิรอ
กูละเกิดวันอังคารเฮ้ยบ่ได้เกิดวันจันทร์คือแม่นลีลา ก็เลยบ่มีคำคม
เจ้าเบิ่ง
เออ
เจ้าบ่ได้งามคือแม่มาริลาบ่
อืม
แม่มาริลาเกิดวันจันทร์ หาเบิ่งหาขวยอะ
คนเกิดวันจันทร์นะเฮ็ดน่ะก็งาม
ถึงน้องสิสวยบ่พอ แต่น้องคุจิรอมานเด้
แต่นางคุจิลาเก่งได้บ่
เสียบอยู่
เหยียบจับ
เสียบจุบเสียบจุบ อิหยัง หึ
เฮ็ดเพิ่งเบิ่งนี่
เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงเฮ้ย เฮ็ดเพิง
อืม
เอ้ย
หา
เอ้ยบัว
คุ้มเอ้ยเอ้ยคุ้มเปล่าวะ
หา
เอ้ยบัว
หาเบิ่งเฮ้ย
เห็นเห็ดเพิงแล้วนี่
เฮ็ดเพิ่งยังคือออกอยู่คุ้มหามึงดู
หาแถวนี้มันออกเฮ้ย
พายคือบ่เอาสามสิบหกดอก
ฮะ อีหยังนึกว่าแตนตอด
นึกว่าแตนตอด น้ำเกาะ
อื
เก็บมาดู
ม
งามแท้
คุณ ลายดอกได้เป็นยังน้อยๆนึงเอ้ยบัว
งามแท้
อ๋อ
มันน่ะมันเป็นสั้นเป็นสั้นนี่
อืม
สิบ่ได้ไปเบิ่งหม่องที่เคยเอาบ่ซั่น
เฮาจะบ่ได้ไปหาเฮ็ดเผิงบ่ซั่นเบิ่งแน่
เฮากะสิเลาะลงอยู่
เนาะ
พุ่น
เห็นอยู่
อืม
ไปหาเฮ็ดเพิงน้ำ
เอาบ่
เอาแล้วแหละหามาใส่กระต้าน้ำข่อยนี่
เอาเลย
เอาบ่
เอาไปใส่เอาโลดแหละ
จ้าทูจ้าทูจ้า
ของมึงมากกระดกกระเดียเฮ็ดเพิงนะ
เนาะอะไรเด้ นางเฒ่านั่นปีนางโง่ เฮ็ดกับหยัง
จิโร่
จับนี้บ่
ความหมานของเฮา
มึงไง
เริ่มได้เฮ็ดเผิงแล้วจะน้อยก็ได้เฮ็ดป
มา
มันคือออกอยู่คุม
วก
สิว่ากูโง่
มึง
ป้าเบิ่งเนี่ย
อีก
มันชุ่ม
อ่ะ
อืม
คักอะไรเนาะ
เออออกอยู่ในหูกิโลคันแม่นว่ามันใหญ่ขึ้น
ไปไป หาเฮ็ดเผิงปะ
เอา
ป้าป้าหาให้เพิ่งจะกดจะก้นกินแล้ว
หาเราเบิ่งเฮ็ดเผิ่ง
เอาอีกเลขคุดไปน้ำแล้วนะ
ก็ขุดไปนำ
เขาก้มไปไหมหักสิเห็น
แม่นความ
ผมมาออกแต่ในนี่บ่เห็นผลมันก็ได้
อย่างว่า
ฟังก็ออกได้
อือคำนั่นนะบ่
หัวอิน
หือ
จะคล้องนะ
อ้าย ป้าข้อยสิพาไปเบิ่งเฮ็ดเผิ่ง
มีแผนได้ไหม
อีนี่กูสิไปเบิ่งเฮ็ดเผิ่งก็ว่ากูมีแผนอีกแล้ว
คือบ่ไปผู้เดียว
เอากูก็ย้านเนาะอยู่ป่าเฮ้ย
ยังมีญาติอยู่บ่
อืม
มึงนี่ได้
กูก็ย้านเป็นช่วง
น้าสาวย่านอีกแล้ว
ๆย้านพี่อ้ายพักเข้าไปแน่ เฮ็ดเผิ่งนั่นน่ะ
น้าสาวย่านผี เฮ้ยน้าสาวย่านผี น้องสาวเจ้าคือย่านผี
ย้านได้ เฮ็ดปกตาบก็บ่มีบ่
เนาะ มันคือบทสบโลบให้แน่ให้ได้เก็บ
แนมหาเฮ็ดปกตาบ ได้บ่พี่อ้าย
อือฮึ อืม ไม่ได้เห็ดก็ได้จิ๊บโป่มไปทอดกิน
ก็ตำมักหุงเนาะ
อืม ตัวใหญ่
มาข้อยสิไปใส่
ตัวใหญ่
สิบ่กัดมือข้อยบ่ล่ะพี่อ้าย
ระวังเด้อมันสิครบมือเจ้า
อาจิโปมนี่
วนมาทางนี้แล้ว นักเข้าไปเรื่อยนี่แค่อุ้มนี่
โอ้ยมันบ่อันนั้นก็คืออ้าวแท้เนาะ
มันเอาเข้าป่าแล้วเอาอิหยังมันเอาเห็ด
อ้าวเฮ็ดนะ
เห็ดอิหยังวะ
เฮ้ยทำแกงน้อยนะ
ไหน
ไม่ยำแม่นะ
โอ้เนาะ เบิ่งอีกดูฮะ หอยพายเหรอ มาอีกสิเนี่ย ตัวบ่กินอีกกิน
ตัวมันว่าตัวสิ
มันเคยอยากเฮ้ย แน่ชุกูสิบ่ได้ถอดแขวอีกซะบ่ซั่น
คนในนั้นชงกลับ
ป้อนเขาเลิกๆสิ
สิกินก็ยากบ่ เบิ่งสิลองหยำเบิ่ง สิ ฮะเฮ็ดกูยา
ความอยาก เขาสิว่าแล้วมาหากิน
อ้าปากกว้างๆอันนี้ ฟาดเป็นง่ายๆจนบ่อยากล่ม
ฮะ
กินออกคลิปเด้อผู้เจ้าเขาจะฮู้
บ่ได้เฮ้ย
น้ำหลุดนะ สิให้น้ำโลดหมากเท่าไรวะ
ฮะมันบ่ได้
ว่ามันแป้งเลยเด้อ โช
ลากรถ ลาก อ่ะ
น้องนี่ก็เป็นบัดห้องอยู่นี่นะเครื่องอ่ะ
ถอดก่อนบ่ไหวค่ะ
คอยหาก่อนนะได้คือบ่เห็น
แน่
ตาบ่จะบ่ตา
ก็ว่าแฟนขี้อาหารอะไร
แน่ มันคอยไปเห็นเฉย
ไปเบิ่งให้ผงนะพี่น้อง
มาทางพี่มันจังบ่อุ้มบ่ฮักแน่
พี่โฮมแซงพี่
มาเลย
มาโฮมแซงพี่เฮ้ย
ไม่บอก
อ้าวโอ้ยเลย นางเบิ่งให้เพิ่งก่อนพี่น้อง เตือนมันออก ฮะ นั่นนี่กำลังงามจี
ใส่แกงหน่อไม้
เห็ดขาว
เห็ดขาว
เออ เด้อเฮ้ย
นี่กำลังขึ้นงามแท้ เออ นี่ได้เคยคุยกี่รอบแล้ววะนี่ พูดนะแม่เคยมา
นี่ไงเห็ดขาว กำลังออกงามงาม เตือนนะ
จะเพิ่มมาให้พี่อานมาทาน ไอ้ที่ย่านบริเก็บเหรอ นี่เฮ้ยคุยนึงเฮ้ยจะบอกนี่เฮ้ย
มันไม่เห็ดเปิ่งอยู่ใช่ไหมหาเราบ่ เห็น
บุกเพื่อนบุก
ต้องมึงให้กิ๊บกิ๊บกัน
ที่เราไม่ได้ตัวใหญ่เนาะเฮ้ย
แล้วก็ให้กี้หลายๆค่ะ
เห็ดค้อนขาว
โอ้
ออกในเงาไม่ตาย เห็ดกล้วยว่าจับ
บ่
เห็ดขาวคือเก่านะ
เฮ็ดหรือหยังนี่นะ
โอ้เราบ่จับอีหยังเอาเฉยเลย
เฮ็ดคือผัดนี่
โอ้ยเห็ดนะ เห็ดซี่
ฮะ
เห็ดอันนั้นแล้วเห็ดซี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ไอ้จะเฮ็ดหยังนะ
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดขาวพี่น้องเอ้ย
เห็นไหม งามอีดิแกงหน่อไม้เนาะ
เออ
แกงแซ่บๆ
ตะกี้ปลาเตยหลายหลายแถวนั้น
เอือพ่อแกง
เฮ้อ เอาจีได้อีกบ่
นี่ไงเฮ้ยเฮ็ดคอได้เป็นงาม
อย่ามา มันเสียง พอดีแล้วเขามีกระต่ายด้วย
คันเฮาเข้าป่ามันก็พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
มึงแม่นี่พี่น้อง
เก็บเอ้ยบัว
ผู้อยู่มอง
ได้ใส่แน่
แคมหวยนะมองเฮานี่
ยายบัวจะพาไปเก็บเห็ดขอนนะวันนั้นเห็ดขอน ไหนอะ พี่อาจจะเห็นแล้วของเขากวนสมบัติ
คนแล้ว
เห็นแล้ว
นี่ฮะวะนี่นู่นข้างหน้าแม่นบ่
อืม อืม
นู่นข้างหน้า
ดู
เขากลนบ่ได้เออนี่จะเป็นควายจิรอหลายเฮ้ย นี่นี่มามองนี่เท่าไดควายหลายอีหลี
พี่พี่เฮ้ยตั้งปีหลายหลาย
จี้จี้กันอยู่
ได้เฮ็ดเพิ่มเกิดได้คุ้ม
นี่ เฮ็ดเพิ่งเกิดในคืนเลยมัน
ใส่ เอาเห็นเห็ดผึ่งอีกแล้ว
อืม
อยู่ในคุ้มดอกหนึ่ง
หาเบิ่ง
หาเด้อหาเด้อ เด้อนะ
มันออกได้เลยเนาะ ผู้เฮ็ดคอนนะอยู่หัวโคกผู้เฮ็ดได้สิเอาได้ผู้
นี่แหละวังน้ำข้ามนะอยู่หมองนี่แหละพี่อ้าย
เฮ้ยมาเบิ่งเห็ดนี่
เป็นพุ่มอยู่คอนผู้อยู่ต่อ
อืมสมาโพดแท้
งามเนาะ
น้ำสางแก้วอยู่หมองได้น้ำสางแก้ว
ยื้อพี่ให้เจ้าผู้แขนยาวนะ
นี่แหละหมองนี่แหละน้ำสางเนี่ย ตะลุกนี่แหละตะลุกน้ำสาง มองน้ำข้ามออกนะ
ก้นนอนเทิงถอยนี่เล่นคุยนี่เฮ้ยพันโอ้ดูดิ ใช้เสียมอยู่ใส่เบิด จักเสียมเสียมเอามาแล้วเสียมนะชักทุกคน
น้ำนังซีได้เสียมหยัง
เอาเสียมไฟเสียมมันเด้อ
เสียมน้อยบ่เสียมซีนะ
น้ำแขวนนะ
จะซื้อมาบ่เออเออ
นะเช้า
ฮะ
น้ำหมุนเห็ด
เฮ็ดหยัง
นี่ดิงามมากงามไหมนี่น้ำก้อน
เฮ็ดคอนบ่
เอาออกพวกนี้สิก้นตัวนี้
เฮ้ยมาหมุนเอาเนี่ย
ผู้เฮ็ดทั้งหลายพี่
ไปเอาไม้เก็บ
เฮ็ดจีละ ใส่
นั่นในต่อนั่น
เออ
ไปหาอยู่นะ
มาสิหมุน
หมุนไม่เก็บ
มาสิหมุนเอาเฮ็ดกันเด้อ
จังว่า
ไปเอาเท้าไปพ้น
เดี๋ยว สิหมุนเอาเฮ็ดนี่
มามา
ไม่ใช่ละ
จะพุ่ง
ผู้เดี๋ยวมันกู้ไปเลย
เอาส่งหน่วยกาตายไปหมดเขาทั้งนะเท้า
เออกูรู้แล้วทางเขา
เออได้จะดอกนี่นะ
มา เข้าจะมาม่วนเอาเห็ดนะจ๊ะ
เดี๋ยว ก้มใจนะแอนต่อนะ
ก็ต้องเฮ็ดจังซี่เด้อเนาะเฮ้ย จังซี่เด้อเนาะเฮ้ย
มึงเห็ดคืออัน อันชุดทหารนั่นแหละ
ป้า ป้าหน่วยกล้าตายเข้าไปเก็บเพชรพี่น้องโพดโพ
ระวังระเบิดเด้อ
ว้ายพี่อ้าย
ระเบิดบึ้มขึ้นหันก็คือว่าดอก
เขาเขาเขายังมาทันละกูเบิดระเบิดนั่น
ก่อน บอกค่อย
อืมเจ้าสีซับเฮ็ดเด้นี่
ผู้คุดกะคุด
เนาะเนาะ
อ่ะลูก
ผู้เก็บเพชรกะเก็บ
อืม
จ้านะกะ
เพชรเก็บเบิดรถเจ็บ
นะพี่น้องการเข้าไปเก็บเห็ดบ่ได้เป็นของง่ายนะคะ
เพื่อสิเข้าไปได้นะมึงเนี่ยผู้
ลอดลวดตะข่ายเข้าไปนะคะ
อ่า
เห็ดกินอยู่บ่ล่ะบ่เก็บออกมาก็เห็ดตะเบือจ้ะ
บ่
หลอดหลอด หลอดตะข่ายน้ำเข้าไป
ยิ้มแน่จ้า
ฮะ
มึงนอนอยู่หันแล้วเอาบ่เสือกกระมอนเมิดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ออกได้บ่นี่สิออกได้บ่
จังว่า
เฮ้ย
ออกกระถอยหลังออกเลยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
ตอนออกคันแรกกุนสิไปตั้ม
ต้องเอาแบบถอยบอกอ่ะเฮ้ยอ่ะ
สิไปตั้มมองแล้วเขาฟังระเบิด
เอาทางนะหมอ
โอ้ย อ่ะออกเลยเด้อปะเนี่ย
ออกแล้วไหม
เป็นตา
เอา
จะออกทางไหนบ่นี่
ออกทั้งเจ้าแล้วเฮ้ย
เป็นตามีแห้งแท้
เยอะถอยออก
เอาไปเอา
เป็นตามีแห้ง
อย่าพาอย่าพาอย่าพาออก
ออกก่อน โอ้ย โอ้ย
เหมือนมาฝึกทหารเลยเนาะเธอจะไปรบกับเขมรเหรอฮะ ปาดนักรบลาวบ่นี่นักรบนิรนาม
เอากันได้เนาะพวกเขาไม่นี่นะ
ทหารหญิงบ่นี่นะใส่ชุดชุดทหารผัดลายริ้วลายอันนี้ บ่แม่นลายทหารนะจ้าผัดใส่ชุดลายริ้ว
ไปคามไปเลย
ตกลงน่ะมาหาครูจิรอมาหาเห็ดหรือว่ามาฝึกทหาร
โอ้ยเอาเบิดทุกอย่าง
นี่ไงเห็ดผึ้งน่ะ
โอ้ยดำขี้รี่อยู่
เออ
เฮาหาเฮ็ดเพิ่งอยู่เอ้ย
เออเนาะ
โอ้ย
ได้แกงให้
นี่แหละหาเพิ่งโอ้โอ้โอ้ทำตากูเถอะ
เสียมฉันอยู่ใส่บาท เสียมฉันอยู่ใส่บาท
เฮ็ดเพิ่งออกเด้อนี่ เอากระตาเฮาได้ค่ะ
ทีมเสียม
พี่ไว้กับ
เออ
นี่คุยจิรอนี่หูนี่
โอ้ยจิโปมกะลายอีหลี
กนกนกน
เอาถือนะ
มา
เอ๊ะทำได้
สาปลาดีกว่ามื้อแรกนะเช้า
จุดสาย ฮะ
หืม
สายสาย
เฮ็ดคอนเทนต์สาปลาลองดีกว่าเนาะ มันบ่มีหยังถ่าย
พี่ไอ้ลงไปกวนเบิ่งน้ำสางด้วย มองน้ำค้ำออกละมองเอาบอล
ไม่ใส่
ข้างล่างจ้ะนะ
หันเฮ้ยควายจิโปมบักลายมัน
ทางนี้ มันอันนี้
ตะกี้ ตะกี้มาตักน้ำนะ
แต่ว่ามันเลิก
ค่อยยังได้อันนี้อยู่ จ้องอัน มันเป็นน้ำสางน้อยๆดอก
แม่นบ่
อืมหักบล้มขูดดอก หักน้ำน่ะออกตลอดบริบก
ในนี้หมองนำทาง
เออนี่
ที่พระเจ้ากินน่ะแหละ
เออ น้ำใสงามงามได้เออ
นั่นนี่ฮะ
นี่มองน้ำคามนะหูบ่อมันเห็นบ่
ทำมันนี้
อืม
เลี้ยงมันเอาให้เบิดว่า
ก็บ่ได้ค่อยว่าจ้ะ
อืม
ในนี่นั่นได้หมอง
เลี้ยงเบิดบ้านอ่างอาบอยู่นี่เอออาบก็อยู่นี่ตะกี้นะ
เอาติ อ๋อ บัดนี้ก็เลยพากันถิ่มบ่
เออมันมีอันก๊อกมีอันน้ำบาดาลบาเดินเลยกะ
เลยจ้า
แล้วย่า
มันก็เลยตันเลยเนาะบัดนี้
เออมันมีคนมาขอดแต่กล้าหรือทุกคนมาขอดเลย
อ๋อ
เบิดหน้าพ้นแล้วก็พากันมาคอดรวมโตกันเบิดว่า
อืม
มาขวดขี้ดินขี้ตม
หลอกตัวเอง
คุณหลอกดาวนี่ไงจิบุย
ตะกี้อันกอดเตยก็หลายหลายเลยแถวนี้นะ
โอ้ย
โอ้ยหม่องก็ลิบลิบ
พี่แม่ละมาตัดเตยเท่านี้แหละตะกี้นะ ทำไมเฒ่าอย่างนี้ก็
ผ่าแตกคลองแทะพี่น้องเอ้ยบ่จะเก็ดจะกิโล จะอีหยังอียา
ตะกี้สารนะเขาเจ้าเอาอันนี้ได้ตำ
ต้มเป็ด
สารเองเนาะ
ของแท้เลยแหละ
สารเองอุเทศมันได้
แท้แน่นอน
แล้วก็อัน อ๋อมันเนาะมันนิ่มเนาะ บ่คือพือได้สัตว์เตยนะ
อ่ะ
มา
ตัวลงลง
โอ้ย
เออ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 ตีกู
โอ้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 กัดมือกู เออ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 ตีนถีบกูอีก
นะคุณเอา
ใส่ละโอ้ย
ไม่ให้มองอันนี้คือร้ายกู
อ่าหมากไม้ธรรมหมากโมงหลายหลาย
มาอีหยังนะ
หมากโมง
มาสมโมง
จะเคยกินบ่
มาสมมุติ
เอ้าพี่อ้ายบ่จักหมากสมโมงอีกที
มาเอาครับบอ
บ่เลยมึงมักมึงมัก หมากสมโมง
มันก็อื่นบ่คือกันบ้านเนาะ
อืมบ้านเราก็สิเอิ้นอีกแบบหนึงบ่จักแหละแต่ที่นี่คือกันนั่นแหละเอิ้นคนละอย่าง
ที่เขาเอาใบมาใส่แกงเคสนะพี่อ้าย
ส้มก็ดอเนาะหมากโอใบมันน่ะ
อืม
หมากมันน่ะสมๆหวานๆ
บ่เว้าอันส้มมันโมงนั่น
แซ่บได้เฮ้ยใส่แกงเฮ็ดนะ
แซ่บแล้วมันถึงส้ม โพดส้มโพบ่บ่ส้มพอดีคือผักตีติ
ตัวก็จะใส่หลายเฮ้ย
เองว่ามันกระเดียวมันคือผักตีโอ้ยเองใส่กำนึงจึงได้กระเฮ็ดมันกินฮอดบ่ได้
แม่มันแหละ
อืม ห่วยผัวว่ะ ตะกี้เนาะแต่เรายัง
ใช่
สิกินได้เป็นบาดนี้นะ
โอ้ย
น้ำมาจักแล้วปะสิ
โอ้โห
เออ
นั่นเหรอ
เอามันเป็นหม่องไผหม่องมันเด้ออาบน้ำน้ำโมนี่นะ
มองนี่บ่มองปะบ้าง
ผู้หม่องผู้ หม่องปอพานผู้หม่องปอบ้าง
เออ
ผูกเป็นมองไพ่มองมัน
หม่องไผ
เออ เธอจะไปแย่งกันมองอาบน้ำกันบ่ได้นะคะที่ไผที่มัน
ขนาดนั้นเหรอ
เออ
นี่มันเป็นทางง่างลงอยู่นี่นะ
เออ
ทางตะกี้
ตะกี้มันบ่ได้มีห้องน้ำเฮ้ยเนาะ ลงมาอาบน้ำเป็นหมู่
นี่คือห้องน้ำค่ำเหรอ
เออวางน้ำคำ
ห้องน้ำค่ำ
ยามมื้อแลงแล้วก็พาลงมาอาบน้ำเออก็
มดบ้าน
เออ
บา
ม่วนเด้อเฮ้ย
ห่วยท่านมันมา
ตะกี้นะ
บัดนะพวกเขามีแต่มาอาบน้ำสังไงเด้อ
แล้วเฮ็ดงานเบิดบ้านเนาะ
วันนั้นพวกไปอาบน้ำสังไงบ่
ม่วนเด้อ
อืม มึงจะไปจก
ทำเนาะ
อ๋อแต่ก่อนน้ำสางที่เจ้าอยู่นี่เนาะ
แม่น้ำใส่น้ำกินน้ำอาบที่นี่
ทั้งกินทั้งใส่คือสิว่ากันหาไปยังมื้อแรกเนาะ
อาบแล้วน้ำล้างกันลุ่นลุ่นลุ่นอยู่
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงพี่อ้าย
อ่ะ
เป็นหมู่เป็นหมู่มา
แล้วทางตัวไหนมอง
คันมากับ
ทีละฮอดกัน
มันสามตรงนะ
คันมากับมาผู้เดียวไผสิกล้ามาบ่
อันนั้นมันสิพากันขุดเอาน้ำล้างแล้วกันนั่นน่ะ
เออน้ำลังบ่
อ่ะ ขุดเอาน้ำล้างเฮ็ดน้ำกิน
อยู่ทงนะ
เพราะว่าอยู่นี่มันจะค่อยๆนั่นเด้มันประมาณว่าจะคือน้ำก๊อกน้ำบาดาลน้ำหินนะเนาะเอาเอาโทรศัพท์มันก็เปิดไว้จับ
เปิดบ่ปิดอยู่เมื่อยบ่
ก็เมื่อยแต่ว่า
กูเฮิกกูบ่เห็นเมื่อยปานใดเด้
เออ จ้าได้เออใครอยู่แล้วเนาะเจ้า
ก็เมื่อยเติบอยู่หักบ่เมื่อยปาน
เจ้าหนูบ่เมื่อย
อ่าจนซับมันอันนี้นะ
ใด แต่โทรศัพท์แม่นหยังเฮ้ย
ตาย ตายไหม
บอ
เอามาเลย
หับแล้ว
กัดฉันเพื่อจะกัดฉันที่
ยังบ่ทันได้กลับดอกค่ะพี่น้องค่ะเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า
มันจ่ายบ่ทันได้พอกิน มันได้อันพอกินหรือบ่นี่
เออ
หาเสียมคือเขาค่ะ
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าด้วยจ้ะพี่น้องคลิปนี้เก็บไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้า
ประมาณละสามสิบ ประมาณสามสิบเลยนะคะ
ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะยังจะไปต่ออยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มันนี้เปลี่ยนให้เจ๊เจี๊ยบเป็นพ้นคุดค่ะ
อืม